โอเคครับสวัสดีครับพี่ครับผมครับจากร้านฮิปโปครับผมวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ได้ครับผม
ขอติดไมค์นะครับพี่ เห็นชุดอลังการมากครับพี่วันนี้มีอะไรบ้างครับมิกเซอร์ที่เราใช้เป็นรุ่นอะไรครับพี่วันนี้
ครับผม วันนี้ก็เป็นมิกเซอร์ Midas M32
ไมดัส M32 นะครับ 1เครื่องนะครับส่วน
ครับผม
power นะครับผมที่ใช้อยู่ด้านหลังใช่ไหมผมอย่างที่เห็น
Power ใช่ครับ Power จะเป็นในส่วนของ
เดี๋ยว
DSK
อ๋อครับผม
ขับ sub วันนี้ก็จะเป็นตัว แบรนด์ตัว รุ่น T42
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูใกล้ๆได้ไหมครับผมได้เนาะครับผม
ส่วน ได้ครับไปดูใกล้ๆกัน
ตู้ sub นี่ เล็กมากเลยพี่เป็นขนาดกี่นิ้วครับนี่
อันนี้เป็น 18 นิ้ว
18 นิ้วเนาะ
ไว้ 4 นิ้ว 1,000 วัตต์
ไว้4 นิ้ว
เป็นหน้าเปิด
ครับผม 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้มันสูตรอะไรครับพี่
ครับผม
ห
เป็นหน้าเปิดนะครับ
น้าเปิดเนาะ
ก็เป็น port โค้งปกติ
อ๋อครับผม
ครับผม
อันนี้ราคาใบหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ราคาอยู่ที่บริษัทตั้งอยู่ที่ 11,900 บาท
11,900 บาทนะครับใครสนใจก็
ครับผม
สั่งซื้อได้นะครับตัวนี้
ครับผม
ส่วนเสียงกลางแล้วครับพี่วันนี้
เสียงกลางก็ราคาส่วนราคาเดียวกันนะครับ 11,900 บาทจะเป็นรุ่น
ใช้เป็นรุ่นอะไรครับผม อ๋อครับผม
B12
B12
จะเป็น 12 นิ้ว 1 ดอก 300 วัตต์
อ๋อครับผม
ครับผมส่วน High ก็จะเป็น50 2 ตัว
คอม50
เป็นไซส์50 2 ตัว
อ๋อครับผม50 2ตัวครับผมอันนี้เป็นเล่นระบบกี่ทางครับพี่ตัวนี้
ครับผม เป็นจัดการด้วย network เป็น2ทาง
2ทางเนาะจัดการด้วย network นะครับส่วน system อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ
system อยู่นี่ครับ
อ๋อชุด rack นี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูนิดนึงครับผมนะครับ DHK
มีอยู่แค่นี้ ครับผม ใช่จะเป็น DSK
G9
G9 จะ G9 4 channel นี้ขับ mid high ครับ
mid high เนาะครับผม
ครับผมก็เป็น channel ละ2ใบ
2ใบ4โอห์มครับผม
ส่วน
T42 นะพี่
T42 นี่ก็จะเป็นขับ sub channel ละ
ขับ sub channel ละ2 ใบครับผม processor วันนี้ที่ใช้ก็เป็น
2 ใบเหมือนกัน ครับผม
MIR
มาลานี่
มารานี่ครับผม 480A ครับผมโอ้โหนะครับอลังการมากครับผมเฉพาะ
480 ครับผม
power amp นี่ก็ เหลือๆเลยครับผมนี่
ครับผม
โอเคครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแบรนด์นะครับของคุณพี่นี่ติดต่อที่ไหนได้บ้างครับผม
ครับ
ช่องทาง
ติดต่อทางVision Audio ก็ได้ครับไปเข้าไปที่เพจ
วิชั่น ได้ครับผม
หรือว่าถ้าเป็นโซนนี้ก็ติดต่อทางลุงเจียงได้เลย
ได้ครับผมติดต่อได้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วสนใจนะครับตู้ลำโพงสวยๆอย่างนี้นะครับก็ติดต่อลุงเจียงซาวได้โอเคครับขอบคุณมากครับพี่วันนี้ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม
ប្រាប់ឈ្នួលជួលចាងនឹមគ្នារស់ស៊ីមិនគើយបាននៅស្រុកនៅតែមើងក៏ឆ្ងាយស្រឆ្ងាយស្រែ។